ช่อง Loy Academy เคยทำแบบสอบถามว่าผู้ที่ติดตามผมนั้นกลัวใครโกงมากที่สุด และคำตอบเนี่ยไม่ได้กลัวพรรคก้าวไกลโกง ไม่ได้กลัวรวมไทยสร้างชาติโกง หรือแม้แต่ลุงจะโกง แต่เขากลัวมากที่สุดคือกกต.โกง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่ามันมีช่องทางอย่างไรที่กกต.สามารถโกงได้ แต่จะโกงหรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong คลิปนี้เป็นคลิปสำคัญและผมอยากจะให้คุณแชร์เยอะๆ คุณในฐานะเจ้าของคะแนน คุณแน่ใจได้ยังไงว่าคะแนนของคุณไม่ถูกโกง และผมจะมาอธิบายให้ฟังในคลิปนี้ และทั้งหมดต่อไปนี้เป็นการแสดงความเห็นด้วยความบริสุทธิ์ใจ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง แต่ผมอยากให้คุณฟังจนถึงนาทีสุดท้าย ผมอยากให้ดูโครงสร้างใหญ่ที่มาของคะแนนก่อนนะ ดูจากไดอะแกรมนี้ ก็คือคุณไปที่หน่วยหย่อนบัตร ไอ้หน่วยนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของเขต หมายความว่าในเขตหนึ่งมันอาจจะมีเป็น 200-300 หน่วย แต่ละหน่วยเขาจะส่งผลของคะแนนผลของการนับมาที่กกต.เขต เขาไม่ได้ส่งบัตรไปที่กกต.เขตนะครับ ยกเว้นบัตรเลือกตั้งล่วงหน้า ไม่ว่าจะมาจากต่างประเทศหรือว่าคนมาเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย มันส่งไปที่กกต.เขตเรียบร้อยแล้ว มันไม่ใช่มาหย่อนในหน่วยเป็นข้ออ้างกบเกลื่อนบัตรเขย่ง ในแต่ละหน่วยณวินาทีที่เปิดคูหาจะต้องไม่มีบัตรอะไรหย่อนลงไปในกล่องเลย จากนั้นคะแนนแต่ละเขตก็ส่งไปที่จังหวัด จากจังหวัดก็ส่งไปที่ส่วนกลาง ไอ้เส้นทางหลังเนี่ยมันไม่มีปัญหา หลังจากที่ส่งไปส่วนกลางแล้ว ส่วนกลางก็จะมาแจ้งสื่อ ว่าแต่ละเขตนั้นได้คะแนนเท่านั้นเท่านี้ และประชาชนก็ได้รับฟังจากสื่อ แล้วก็ทำหน้าตาหวือหวาว่ามันเป็นไปได้ยังไง อยู่ๆคะแนนมันหดหายระหว่างการนับ ไอ้จุดที่จะโกงกันเนี่ย ถ้ามีการโกงนะครับ ก็คือการส่งคะแนนจากหน่วยไปยังเขต ไอ้แบบฟอร์ม 5/18 นี่แหละ เป็นสิ่งที่จะต้องจับตาดูให้ดี ว่ามีการโกงกันหรือไม่ นับหมายเลข 5 ได้ 320 แล้วก็ไปกรอก 230 นับหมายเลข 3 ได้ 130 แล้วก็ไปกรอก 310 ในแบบฟอร์ม 5/18 แล้วก็ส่งแบบฟอร์มนี้ไปที่เขต คือโกงกันที่ตรงนี้ และวิธีที่จะหยุดโกงนั้น คุณจะต้องไปถ่ายรูปว่าเขานับได้เท่าไหร่กันแน่ ถ้าคุณไปถ่ายรูปออกมาว่าเบอร์ 5 นับได้ 320 ไอ้ประธานหน่วยเนี่ยมันก็ไม่กล้าที่จะไปเขียน 230 แล้วก็ส่งไปที่กกต.เขต เพราะมันกลัวว่าตัวเองจะมีความผิดเขียนเลขไม่ตรงกับผลของการนับคะแนน และเวลาตรวจสอบของภาคประชาชนต้องไปเฝ้าดูแต่ละหน่วยว่านับเสร็จส่งคะแนนถูกหรือเปล่า จากรายงานขององค์กรนานาชาติที่เข้ามาสังเกตการการเลือกตั้ง ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย เขาสังเกตการทั่วโลกโดยเฉพาะในแถวเอเชีย เขาไม่ได้มุ่งหมายที่ว่าจะมาจับผิดประเทศไทยประเทศเดียวนะเขาจับความไม่ชอบมาพากลการเลือกตั้งในฟิลิปปินส์ในอินโด ในไทย อิหร่าน ทุกประเทศที่เขาสนใจ จากรายงานเนี่ยผมสรุปให้สั้นๆเหลือ 6 ข้อที่เขาไม่สามารถรับรองความเป็นประชาธิปไตยของประเทศไทยได้ในการเลือกตั้งปี 62 ที่ผ่านมา ผมอยากให้ดูคลิปนี้ ผมจะได้ไม่ต้องอธิบายเยอะ แล้วเดี๋ยวมาอธิบายเพิ่มเติม
อันแรกก็คือแอปเนี่ยเขามีข้อสังเกตว่าไอ้ที่ว่า real time report เนี่ยมันไม่
ครับ
real time จริง
อืม
จุดที่สำคัญก็คือมันมีคะแนนอยู่ๆมันหายไปแล้วโผล่มาอีกทีหลังเที่ยงคืน
อืม
พอโผล่มาหลังเที่ยงคืนเนี่ยมันมีคะแนนลดด้วย
อืม
ฮะ
ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนว่าเอ๊ะทำไมคะแนนมันลดได้ยังไง มันมีแต่จะเพิ่มขึ้น
ครับ ฮะ
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือเป็นข้อสังเกตว่าไอ้การส่งข้อมูลหลังจากได้ผลของแต่ละหน่วยแล้วส่งไปที่เขตเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ประธานของแต่ละหน่วยจะต้องกรอกแบบฟอร์มไอ้
ครับ
5/18 เนี่ยนะแบบฟอร์มนั้นกรอกตรงตามผลคะแนนจริงหรือไม่
อืม
เช่นเบอร์
อืม
3 นับได้ 320 คะแนน
ครับ ฮะ
นะในหน่วยนั้นเป็นไปได้ไหมที่กรอกไป
ตัวเลขสลับกัน
230 ตัวเลขสลับกัน
อืม
และการสลับตัวเลขนี้ก็ไม่มีความผิดทางอาญา อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นห่วง
คืออืม
ฮะ
นะเพราะฉะนั้น
อืม
เราก็อยากจะช่วยตรวจสอบให้กกต.กลาง
ครับ ฮะ
นะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้กับกกต.กลางว่าช่วยตรวจสอบกกต.ย่อย
อืม
ครับ
ว่าเขาตรงไปตรงมาหรือเปล่า
อืม
ฮะ
อืม
แต่ละหน่วย
เข้าใจอาจารย์นะ
แล้วก็เช่นถ่ายภาพออกมาเบอร์ 3 ได้ 320นะแล้วไปกรอก
ครับ ครับ
230 เราก็เป็นห่วงตรงนี้เราอยากจะตรวจสอบ
อืม
<chuckles> เราสามารถใช้คำว่าส่งเสริมได้ไหมฮะ
ได้
ช่วยกันทำให้มันแบบสมบูรณ์แบบและรัดกุมมากขึ้น
ครับ
อาโอเคเป็นความห่วงใยจากภาคประชาชน
ฮะ ล่าสุดมีคนที่ห่วงใยว่าทำไมประธานของกกต.แต่ละหน่วยเนี่ยในเขตหนึ่งเนี่ยลายมือเหมือนกันหมด
ลายมือเหมือนกันเลย
ลายมือในเราจะไปเห็นลายมือเขาได้จากที่ไหนฮะ
แบบฟอร์ม 5/18
อืม
ซึ่งเป็นแบบฟอร์มที่ถูกส่งเข้าไป
ถูกส่งเข้าไป
เป็นลายมือเดียวกัน
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเอ๊ะ
ซึ่ง
อืม
ทำไมไปเป็นประธานหลายหน่วยเหลือเกิน
เขาขับรถเร็วไงฮะ
อืม
ข้อที่2เนี่ยที่เป็นห่วงกันก็คือไอ้ความเป็น ความลับในหน่วยเลือกตั้ง
ครับ
หน่วยเลือกตั้งเนี่ยมันควรจะเปิดเผยให้มากที่สุด
ครับ
นั้นตามหลักสากล
ฮะ
ใครเข้าหน่วยเลือกตั้งคูหาเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องเปิดเผยตัวเอง
ครับ
นะไม่ใช่ว่าใส่หน้ากากเข้าไป
อืม
ยืนยันว่าเฮ้ยฉันไม่ได้มาซ้ำนะ
หนึ่งเสียงหนึ่งคน
หนึ่งเสียงหนึ่งคน
คนนั้นก็เป็นคนนั้นนั่นแหละ
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่องค์กรสังเกตระหว่างประเทศเนี่ยเขาเป็นห่วงสิ่งที่เป็นความลับมีอยู่อย่างเดียวก็คือคนที่เข้าไปเขากาเบอร์อะไร
ครับ ฮะ
อันนั้นเป็นความลับ
มีแค่อันเนี้ยอันเดียวเท่านั้น
ก็ตรง
อันเดียวเท่านั้น
ภายในคูหานั้นแหละ
ก
เท่านั้นที่จะเป็นความลับ
็คือห้ามไปตั้งกล้องหลังคนกา
อา
ตั้งกล้องจะนอกคูหาในคูหาเชิญ
ครับ
นะเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรม
อา
ครับ
นะไม่มีการหมกเม็ดไม่มีการขุดหลุมใต้ดินเอาไว้ใต้กล่องแล้วไปเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยคือ
ฮะ ครับ ฮะ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจในสังคมไทยมากๆเพราะว่าณตอนนี้ในประเทศไทยของเราก็ยังมีการตั้งคำถามกันอยู่ว่าเอ๊ะหน้าคูหานี่ประชาชนมีสิทธิ์ไปถ่ายได้ไหมถ่ายแล้วเห็นหน้าผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ไหมมันจะเป็นการไปละเมิดสิทธิ์ในหน้าตาหรืออะไรต่างๆนานาเขาหรือเปล่าแต่ในมุมมองอาจารย์ก็คือว่ามีแค่ภายในคูหาเท่านั้นแหละ
ที่หลัง
ที่เราไม่มีสิทธิ์ไปเห็นจากข้างหลังเนี่ย
ถูกต้องว่าเขากาเลขอะไร
นอกนั้นใครมาใช้สิทธิ์
ใช่ครับ
การนับคะแนนใดๆทั้งสิ้นที่เกิดในคูหาเปิดเผยมันให้เยอะที่สุดนะแฟร์กว่า
นะ ใช่ ใช่ ใช่
แล้วสิ่งที่อาจารย์พยายามจะบอกเนี่ยก็คือว่าเฮ้ยยิ่งโปร่งใสอ่ะก็ยิ่งเ
ฮะ
คุณต่อกกต.
ป็นคุณกับกกต.แล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมโดยรวมด้วย
<laughs>
ครับ
อาครับผม
กกต.จะได้ไม่ถูกข้อครหาจากระดับนานาชาติ
ฮะ ครับ
กกต.แต่ละหน่วยก็ไม่เหมือนกันบางหน่วยเขาก็เข้าใจกฎหมาย
ครับ
บางหน่วยก็ไม่เข้าใจบางหน่วยก็บอกเอ้ยห้ามถ่ายละเมิดสิทธิบุคคล
เฮ้ย ฮะ
นะคือผมอยากจะบอกว่าในที่สาธารณะสามารถถ่ายรูปได้หมด
ครับ
ครับ
เพียงแต่การเผยแพร่ต่างหากที่เป็นข้อกฎหมาย
อืม
สมมุตินะผมจะถ่ายวิดีโอนะ
ครับ
ในที่สาธารณะเนี่ยประธานาธิบดีเดินผ่านมาผมถ่ายได้เลย
ครับ ไม่ผิด
ไม่ผิดผู้ว่าเดินผ่านมาผมก็ถ่ายได้แต่ว่าผมจะไปเผยแพร่
ครับ ครับ
เอาไปโพสต์เอาไปอะไรแบบนี้
เอาไปโพสต์อย่างเงี้ย
ฮะ
ต้องคำนึงว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะหรือเปล่าถ้าเป็นบุคคลสาธารณะก็ทำได้แต่ถ้าเกิดเขาไม่ใช่เขาโต้แย้งหรือเขาขอให้อย่าโพสต์
อืม ครับ
ก็ต้องเคารพสิทธิ์เขาอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่ถ่ายแล้วเก็บในเครื่องของตัวเองเนี่ยไม่มีปัญหาหรือจะโพสต์โดยที่ปิดหน้าเขาก็ไม่มีปัญหา
ฮะ ฮะ อืม ฮะ ครับผม
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีสิทธิ์ไปห้ามถ่าย
ครับ
ฮะแล้วถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆในหน่วยการเลือกตั้งแล้วมีเจ้าหน้าที่มาบอกกับเราแบบนี้ว่าแบบคุณไม่มีสิทธิ์จะถ่ายนะเพราะว่านั่นนู่นนี่ก็ว่ากันไปเราควรจะอธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟังในลักษณะเดียวกันกับที่อาจารย์เพิ่งอธิบายเมื่อสักครู่นี้แหละ
ใช่ครับ ครับ
โอเคแล้วถ้าเขารู้กฎหมายเขาก็จะเข้าใจเราใช่ไหม
ครับ
โอเค
แต่ว่าตอนนี้มันมีลักษณะที่ว่าถ้าพวกมากได้เปรียบถ้าคุณไปคนเดียวแล้วไปเถียงกับเจ้าหน้าที่
<laughs> ฮะมันโดดเดี่ยวอยู่ซะหน่อย
มันโดดเดี่ยว
ฮะ
แต่ถ้าไป10คนแล้วไปเถียง
ครับ
อันนี้เจ้าหน้าที่ก็เกรงใจว่าเอ๊ะตกลงกฎหมายเป็นยังไงกันแน่
อุ๊ย เจ้าหน้าที่ต้องกังวลเรื่องกฎหมายเออฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ากฎหมายเป็นยังไง
แต่คือเรื่องของเรื่องคือในยุคนี้สมัยนี้ก็ดูเหมือนว่า <laughs> พวกเราเนี่ยก็ต้องช่วยกันรักษาสิทธิ์ของพวกเรา
ครับ
เนอะ
กันซะมากกว่านะครับ
ครับ
ฮะ
ดูท่าทางแล้วเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่า ถ้าไปกันเยอะๆไปช่วยกันสังเกตแล้วก็สอดส่องการนับคะแนนหรือว่าไอ้ความเคลื่อนไหวในหน่วยการเลือกตั้งแต่ละหน่วยเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่ประชาชนในยุคนี้สมัยนี้
ฮะ
สำคัญมากๆที่จะต้องช่วยกันรักษาสิทธิ์ของตัวเอง
ครับผมอ่ะประเด็นเรื่องความลับโอเค
ครับ อ่า
อืม
ครับ
เข้าใจฮะ
อืม
อันที่ 3ระหว่างที่นับอยู่เนี่ยต้อง
ครับ
ฮะ
เปิดให้ประท้วงได้
อืมอือฮึ
เช่นเขามองไม่เห็นว่ากาเบอร์2หรือเบอร์3กันแน่มันอยู่ไกลคือกันเขาออกมาให้อยู่ไกลๆเลยเนี่ย
เออ เออ ครับ
ฮะ
ระยะ8เมตรอย่างเงี้ยใครจะไปมองเห็น
ใครจะไปมองผม
บางหน่วยนะแสงสลัวมองก็มองยาก
อืม ฮะ ฮะ
อืม
นะไม่ใช่ว่าเขากาเบอร์2แล้วไปขานเบอร์ 3
ครับ
อืม
นะประชาชนสามารถประท้วงได้ว่า
ผม
ครับผม
เอ้ยคุณมาใกล้ๆหน่อยหรือประชาชนให้ขยับเข้าไปเห็นชัด
ครับ อืม
ฮะ
ๆว่ามันของจริง
อือฮึ
ครับ
นะกาเบอร์2ขานเบอร์2
คือต้อง
ผู้กาเนี่ยเปิดดูแล้วอ่ะกาเบอร์สอง
ขานออกมา
โชว์ให้ดูด้วย
ผู้ขานก็ต้องขานว่ามันคือเบอร์สอง
คนอ่านกับคนขานคนเดียวกัน
อ่าก็ต้องขานว่า
แต่ว่าไอ้คนกาอีกคนหนึ่งไอ้สามอันเนี้ยต้องตรงกันแต่ถ้ามันไม่ตรงกันหรือมันคลุมเครือ
ครับ
อืม
ต้องเปิดให้ประท้วง
อืม
แล้วเมื่อประท้วงเสร็จเรียบร้อย
ต้องหยุด
ต้องหยุดก่อน
แล้วก็เอามาให้ดูชัดๆ
ก็จะถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการของการประท้วงในครั้งนั้น
ครับขานนี่ก็คือบางทีอ่านเบาอย่างเงี้ยการอ่านเนี่ยการขานเนี่ยนะคนขีดจะต้องขานรับด้วย
อืม
ครับ
ไอ้ฝั่งนี้บอกว่าบัตรดีเบอร์2
อืม
ฮะ
ไอ้คนขีดเนี่ยก็บอกว่า2แล้วก็ขีด
อืมครับผม
โอเค
บางทีคนที่ไปขีดเนี่ย
อืม
ขานเบา
ฮะ
อืม
ก็คืออย่ากระซิบอะ ขานก็แปลว่าขานอะเพราะว่าคุณต้องขานเพื่อประชาชนอยู่แล้วด้วยโอเค
ใช่ ครับ แล้วก็เอาให้สองคนนี้อยู่ใกล้ๆกันหน่อย
ฮะ
ครับผม
นะไม่ใช่ว่าอยู่ไกลกันเดี๋ยวเสียงมันไม่ชัด
ฮะ ครับ
อืม
แล้วเวลาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเป็นบันทึกหลักฐานเนี่ย
อืม
มันจะได้มุมเดียวกัน
ครับ
อืม
ถ่ายแค่มุมเดียวเลย
ผม
ครับผม
แล้วก็ให้เห็นสองคน
อืม
ครับผม
อันที่4เรื่องของบัตรเสีย
อืม
ครับ
ประเทศไทยมีบัตรเสียมากที่สุดในโลก
ครับ
ครับ
5.7%
โอ
5.7%
มัน้เป็นไปได้ไง 5.7%
อืมอืม
ฮะ
จริงๆแล้วมันควรจะไม่เกิน 1% แล้วบัตรเสียที่เจอมากที่สุดก็คือเขาไปขีดเครื่องหมายถูกเขา
ครับ อืม
ถูก
ฮะ
อืม
แบบคนลาวฮะแบบ
ครับ
ครับ
ประเทศลาวก็คือถูกนี่คือเลือกคนนั้น
ฮะ อา
ครับผม
แต่ของไทยนี่ก็คือเครื่องหมายผิด
ไม่ได้นะต้องกากบาทเท่านั้น
ฮะ
กากบาทเท่านั้นกากบาทเนี่ยบางทีมันอาจจะมีหางมีอะไรนิดหน่อยเขาก็บอก
อืม ก็บอกว่าเป็นบัตรเสีย
บัตรเสียขณะที่มีผู้สมัครบางท่านก็เป็นห่วงว่าไอ้เครื่องหมายเดียวกันเนี่ยเขาเลือกเรากลายเป็นบัตรเสีย
อืม
เลือกฝั่งตรงข้ามกลายเป็นบัตรดี
อ๋อ
มาตรฐานการกาเนี่ยที่กำหนดเอาไว้ก็คือต้องลากทะแยง
ครับ
ครับ
มุมไปถึงมุม
อาครับ
แล้วจากอีกมุมนึงมาถึงอีกมุมนึงแล้วตัดตรงกลางด้วยแล้วสุดท้าย
ครับ
เป็นที่ถกเถียงกันมากบัตรเขย่ง
ครับ
ครับอา
อาครับอืม
ก่อนที่จะเปิดคูหา
อืม
ก่อนที่จะเปิดให้คนอื่นเข้าไป ใช้สิทธิ์นะฮะ
ครับ
ครับ
กรรมการการเลือกตั้งจะต้องเปิดกล่องให้ดูเลย
อืม
ฮะ
ว่าไม่มีอะไรอยู่ข้างใน
กล่องที่หย่อนบัตรเนี่ยนะฮะ
อืมกล่อง
ครับ
ไม่มีอะไรอยู่ข้างใน
เปล่านะอืมครับ
นะก็มีบางคนบอกว่างั้นก็เอากล่องใส่เลยก็ได้
อืม
เออๆๆ
มันก็ดีถูกไหมครับ
ครับ
ครับๆ
แต่ว่าทุกวันนี้เขาไม่รู้ว่าอาจจะงบไม่พอหรืออะไรก็แล้วแต่ใช้กล่องทึบ
ก็กลับมาเป็นกล่องทึบเหมือนเดิมเนาะเออ
ฮะ อืม
แล้วก็ประเด็นก็คือมันจะต้องมีการถ่ายคลิปตั้งแต่เริ่มต้น
ครับผม อืม
การเปิดคูหาเลยว่าข้างในไม่มีอะไร
ครับ
ฮะ
อืม
ไม่มีอะไรตั้งแต่ต้น
ครับเพราะว่าการมีอะไรตั้งแต่ต้นเนี่ยนั่นแหละคือที่มาของบัตรเขย่งที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ณตอน
นะ ใช่ครับ
อืม
นี้
526 คน
ครับ
สมมุตินะฮะปรากฏว่ามาใช้สิทธิ์600อย่างเงี้ย
ฮะ
อืมมาจากไหนอีกเป็นร้อยอืม
มาจากไหน
อืมคือ
มันมีแต่มาใช้สิทธิ์ 80% 90%
ฮะ
ใช่ไหมครับยังเก่งก็คือ 100% แต่มันไม่มีหรอกมาใช้สิทธิ์
ครับ
120% เนี่ย
ครับผม
ก็มีการอ้างว่าอ๋อเขามีการใช้สิทธิ์ล่วงหน้า
ก่อนวันเลือกตั้งจริง
ก่อนวันเลือกตั้งจริงแต่ว่าคนส่วนมากไม่เข้าใจว่าไอ้บัตรที่ใช้ล่วงหน้าเนี่ย
อา ฮะ
บัตรพวกนั้นมันจะส่งไปที่เขตมันไม่ได้ส่งไปที่หน่วย
ครับผม
ครับ
นึกออกไหมเพราะฉะนั้น
ไม่ใช่หน่วยย่อย
นึกออก
หน่วยย่อยเนี่ยไม่มีบัตรล่วงหน้าแล้ว
อันนี้เขาแย้งได้ไหมครับว่าเชื่อใจกันสิอะไรอย่างงี้ได้ไหมครับ
<laughs>
คือไอ้การเชื่อใจกันเนี่ยมันจะต้องพิสูจน์ได้
ครับ อ
อ๋
มันจะต้อง
า
อ
ตรวจสอบได้
อา
และผมต้องบอกว่าผมภูมิใจมากที่คุณดูคลิปนี้จนถึงวินาทีนี้ ผมจะสรุปว่าคนโกงเนี่ยมันกลัวกล้อง มี 4 ขั้นตอนที่คุณช่วยได้ก็คือ 1. ไปดูตอนเปิดคูหา และให้พิสูจน์ว่ามันไม่มีอะไรอยู่ในกล่องตั้งแต่ต้น 2. ชั่วโมงที่ลงคะแนน คุณจะต้องสลับกับเพื่อนหรือคนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้น ไปเฝ้าดูคนละ2ชั่วโมงก็ได้ ระหว่างที่เฝ้าดูนั้นก็ช่วยถ่ายคลิปด้วย ป้องกันข้อครหาว่ามีการใส่บัตรผี บัตรเขย่ง อันที่ 3 หลังจากที่หย่อนบัตรกันเรียบร้อยแล้ว และจะนับคะแนนเนี่ย คุณจะต้องดูการนับคะแนนให้ดี ว่าเขากาเบอร์ 31 ไปขานเบอร์ 31 หรือเปล่า หรือว่าไปขานเบอร์ 32 และเวลาขีดเนี่ย ขีดเบอร์ 31 หรือขีดเบอร์ 32 และสุดท้ายเมื่อนับคะแนนเสร็จ ให้ถ่ายรูปกระดานที่เขาขีดเขียนนะว่ามีการนับคะแนนเบอร์ไหนได้คะแนนเท่าไหร่ ประกอบกับแบบฟอร์ม 5/11 ว่าประธานของหน่วยกรอกตรงตามผลของคะแนนที่นับได้จริงหรือไม่ ไอเนี่ยมันเป็นการยืนยันว่ากกต.หน่วยนั้นเขาไม่ได้โกง ถ้ากกต.หน่วยไหนไม่ให้คุณไปถ่ายรูปไม่ให้คุณทำตามที่ผมบอกเนี่ย ก็แสดงว่าไอ้หน่วยนั้นน่ะมันจ้องที่จะโกง คนโกงอ่ะมันกลัวกล้อง และเพื่อไม่ให้มันซ้ำซ้อนกันไม่ใช่แห่กันไปเป็น10คนในหน่วยเดียวไอ้หน่วยที่อยู่ไกลๆก็ไม่มีใครไปเลย เราก็มีหน่วยงานที่เรียกว่าจองกฐินเฝ้าหีบสมบัติก็คือคุณกลัวเขาโกงสมบัติแต่ทำไมคุณไม่ไปเฝ้าหีบสมบัติถ้าคุณไม่มีเวลาไปเฝ้าหีบจริงๆอย่างน้อยที่สุดก็ขอให้แชร์คลิปนี้ คุณสามารถสมัครเป็นจิตอาสาได้โดยผ่าน WeWatch ก็ได้หรือ iLaw ก็ได้ เว็บที่ชื่อว่า vote62.com เดี๋ยวผมจะแนบเอาไว้ ส่วนคนที่เป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาคุณสามารถไปเฝ้าและถ่ายคลิปว่าตัวเองไปจริงๆไปทำงานเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือระบอบประชาธิปไตยให้เดินหน้าไม่มีการโกงเพื่อเอาไปทำ portfolio หรือเป็นเครดิตในมหาลัยเนี่ยเอาหลักฐานเนี่ยไปขอ certificate ได้ที่มูลนิธิกระจกเงา และสุดท้ายในขณะนี้เราพบว่าจิตอาสาไม่พอเราจะต้องจ้างคนให้ไปเฝ้าทีนี้จ้างคนให้ไปเฝ้ามันก็ต้องมีเงินบริจาคเพื่อจะจ้างเขานะอันนี้คุณสามารถบริจาคได้ที่สมาคมสื่อเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้เอาละครับคลิปนี้ยาวหน่อยแต่อยากจะให้แชร์กันเยอะๆโดยเฉพาะคนที่กลัวโกงถ้าคุณกลัวแต่คุณไม่แชร์คลิปนี้แล้วคุณปล่อยให้มันเป็นไปมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ